สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ อยู่เกาะลอยเหมือนเดิม ก็พอดีมีคนอยากเห็นคลิปทำสับคอปลาหมึกนะ หรือวิธีการ ike jime ปลาหมึกนะ ก็อันดับแรกต้องหาหมึกให้ได้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัววันนี้ ถึงจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้นะ ไปงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อนเลย
3,000 लाख रुपया रहे जब्त कर लिया डलरिया फंसा दिया रुपया ना। बहुत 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 ओवर 45,000 डॉलर ले वहाँ जब्त करी कोरिया में। हाँ, पाटने में चलता रहा।
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง นี่ได้มาแล้วนะ ได้มาแล้วนะวันนี้จับปลาทู วันนี้จับสีปลาทูนะ เดี๋ยวจะมาลอง ike jime ปลาหมึกนะ ดูว่ามันจะตัวใสจริงหรือเปล่านะ สับคอมันเลย ไปเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะ แล้วก็จะใช้กรรไกร <laughs> นะ ตัดไปที่คอเลย เนี่ยตัวมันยังมีสีอยู่นะ เนี่ยทิ่มคอมันเลย เดี๋ยว เขาทิ่มตรงคอมันนะ ตัดเหมือนตัดถุงหมึกมันทิ้งนะ นี่ตัวมันขาวเลย แต่ทำไมหัวมันไม่ขาวด้วยอ่ะ <laughs> ike jime ปลาหมึก <laughs> ใครขอดูนะ อย่างนี้แหละ ทำเพื่อเหมือนกับรักษาความสดของปลาหมึกไว้ ให้สีของตัวมันเนี่ยไม่เปลี่ยนนะ ยังคงใสอยู่แบบเนี้ย นี่นะ เห็นไหม เนื้อมันก็ยังใสอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม ike jime นะ วิธีการฆ่าเพื่อรักษาความสด ครับ วันนี้ก็ มีเรื่องนำเสนอเพียงแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้พกกล้องมานะ นี่ไม่ได้ติดกล้องมาวันนี้ไม่ได้อยากกดดันตัวเองนะ ก็แค่มาพักผ่อน ผ่อนคลายแล้วก็ ทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูนะ โอเคนะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ